ว่าวันนี้เนี่ยมันการเมืองมันอ่อนแอเละเทะล้มเหลว แล้วก็เป็นการเมืองที่แสวงหาผลประโยชน์หรือเรียกว่าการเมืองสีเทาได้อย่างชัดเจน ดังนั้นมันเป็นการกระทำของพวกเขาเอง มันไม่มีใครทำให้เกิดกับเรื่องเหล่านี้หรอกการจะเกิดขึ้นซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่มีคนนอกเอาไปใส่ มันล้วนแต่เป็นการกระทำของคนภายในที่มีอำนาจทั้งนั้น ไม่ว่าจะพยายามที่จะให้ตัวเองมีอำนาจมากขึ้น มีการต่อรองมากขึ้น ก็ทำมาแล้วกับพรรคการเมือง ซึ่งมันเป็นการขัดจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน อย่างเช่นทำกับพรรคพลังประชารัฐ หรือกำลังอาจจะเกิดขึ้นกับพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือแม้กับการดึงสสของหลายพรรคซึ่งพรรคไทยสร้างไทยก็โดนด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หนึ่งมันต้องอยู่ในมโนสำนึกของผู้นำของนักการเมืองที่มีอำนาจ ถ้าคุณไม่มีมโนสำนึกในการที่จะทำการเมืองอย่างสุจริตไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยคุณทำได้ทุกอย่างเพื่ออำนาจของคุณเอง เพื่อผลประโยชน์ของคุณเอง เราจึงเห็นการคอร์รัปชันเติบโตมากในรัฐบาลยุคนี้ไม่ใช่พี่พูด องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้ทำการสำรวจชัดเจนกับผู้ที่ต้องประกอบการกับผู้ประกอบการที่ต้องทำงานกับภาครัฐเนี่ยว่าถูกเรียกเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำคือ 30% อันนี้มันคือสิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหา แล้วก็ยิ่งขณะนี้เนี่ยเหมือนกับรีบในการกุมอำนาจ เช่นจะยึดมหาดไทย ซึ่งก็รู้ว่ายึดมหาดไทยปั๊บเสรีภาพของรัฐบาลมันสั่นคลอนแน่ แต่จะยึดเพื่อจะเอาอำนาจมา หรือรีบอย่างที่เราตั้งข้อสงสัยและอยากได้คำตอบจากรัฐบาลด้วยนะ โยกงบตัดงบการแจกเงินหมื่นมาทำงบก่อสร้างเนี่ย 157,000 ล้านเนี่ยเป็นงบเงินทอนด่วนหรือเปล่ากำลังเร่งสะสมอำนาจสะสมกระสุนเตรียมสู่การเลือกตั้งหรือเปล่า อันนี้มันก็ทำให้เห็นว่าคือเขาก็ต้องรู้ว่าเขาอยู่กันอย่างแบบสั่นคลอน อยู่กันแบบไม่จริงใจ อยู่กันแบบแสวงหาอำนาจต่างคนต่างแสวงหาผลประโยชน์และอำนาจเข้าตัวเอง อาจจะทำให้มองว่าสำหรับประสบการณ์พี่มองว่ามันอยู่ในคนที่อยู่ในอำนาจอาจจะมองว่าอยู่ในช่วงที่ตัวเองไม่ซีเคียวแล้วไม่มั่นคงแล้วต้องรีบสะสมทุนและรีบสะสมอำนาจ เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้ายึดมหาดไทยเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะสั่นคลอน ก็อาจจะไม่แคร์ละ ถ้ามีอำนาจในการที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้าชนะมีพรรคนอมินี 1 2 3 4 พรรครวมเสียงกัน แล้วเดี๋ยวจะได้เป็นรัฐบาลกลับมา มีกระสุนดินดำเพียงพอแล้ว ก็จะอาจจะไม่แคร์ อาจจะอยาก reset เพื่อที่จะให้หลุดออกจากปัญหาที่คนกำลัง challenge ภาวะผู้นำของนายก เขาอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ มันถึงเกิดเหตุการณ์ วันนี้ประชาชนเดือดร้อนแทบตาย แต่คุณไม่ได้สนใจเลย คุณจ้องเดี๋ยวจะยึดกระทรวงนั้นยึดกระทรวงนี้กัน มันอาจจะเป็นแบบนี้